อยู่ครับ ทั้งในอุบลเองทั้ง
ไข่ตั๊กแตนพี่น้องเนี่ยกล่องละขีด
ในประเทศเองแล้วก็ต่างประเทศครับ
ของท่านดร.
ผมเชื่อมได้อยู่เมื่อวานนี้เลขาท่านประภัสพันธสุ
ถนอม
ก็ บ่ได้หลาย
นี่พี่น้อง
7-8กง9กง10กงเท่านั้นเอง
เฮ็ดง่ายๆ
เออ
ขอทายเลยพี่น้อง
ครับครับเขาตลาดสิประมาณนี้แหละครับที่เป็นเครือข่ายในระดับประเทศที่เชื่อมกันอยู่
สังกะสีใส
ครับ มันบ่มีของครับ มันบ่มีของ
แบบง่ายๆกันนะพี่น้องเอาทายอยู่
คือครับ คือเลี้ยงจนหนุ่มแล้วก็ขายตัวมันไปเลยแต่ว่าเราสิบ่ได้ไข่เราต้องซื้อไข่มาเพาะ
เสร็จคือเพิ่นเลียนแบบก่อน
ต่างหากเพื่อขายตัวพันธุ์ขายพ่อพันธุ์ขายพ่อพันธุ์ไปเรื่อย
เอาเบิ่งกับข้าวพี่น้อง
แม่นครับ มีโอกาสครับมีโอกาส
เบิ่งหน่อยๆลูกค้าเพิ่นเพียบเลยท่านดร.ถนอม อยู่บ้าน
เออ
ตำบลวังกังหุ่งว่ะ
อืม
ตำบลอำเภอตำบลบุงไหม
แม่นแม่น
บุงไหมหรือวังกังหุ่งเนี่ยจำบ่ได้ แถวถนน ซอยเครดิตยูเนียน
เออ
เดี๋ยวให้รายละเอียดไปข้างล่างนะพี่น้องเด้อไปเบิ่งคร่าวๆตัวนี้
ได้เป็นหนุ่มใส่เสื้อกั๊กครับใส่เสื้อกั๊ก
โอเคครับ